มะรุม สมุนไพรสารพัดประโยชน์เพื่อสุขภาพ มะรุม Moringa oleifera เป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง และมีประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย โดยทั้งใบดอกฝักเมล็ด และรากสามารถนำมาใช้ได้ ประโยชน์ของมะรุมได้แก่ หนึ่ง คุณค่าทางโภชนาการ ใบมะรุมอุดมไปด้วยวิตามิน เอ ซี และ อี รวมถึงแคลเซียมโพแทสเซียม และโปรตีนมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ร่างกายต้องการ เสริมภูมิคุ้มกัน ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง สารต้านอนุมูลอิสระในมะรุมช่วยลดความเสี่ยงของโรคเรื้อรัง เช่นโรคหัวใจและมะเร็ง ลดระดับน้ำตาลในเลือดสารในใบมะรุมช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดเหมาะสำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวาน ลดคอเลสเตอรอลมีส่วนช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในเลือดลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและหลอดเลือด บำรุงกระดูกแคลเซียม และฟอสฟอรัสในใบมะรุมช่วยเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง บรรเทาอาการอักเสบมีฤทธิ์ต้านการอักเสบเหมาะสำหรับบรรเทาอาการปวดข้อหรืออาการอักเสบในร่างกาย ปรับสมดุลในระบบย่อยอาหารใบมะรุมมีไฟเบอร์สูง ช่วยในการย่อยอาหาร และป้องกันอาการท้องผูก ใช้บำรุงผิวพรรณและเส้นผมน้ำมันจากเมล็ดมะรุมใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวและเส้นผม บำรุงสมองช่วยเสริมสร้างการทำงานของสมองและระบบประสาท ใช้เป็นอาหารและยาใบ และฝักมะรุมนำมาประกอบอาหารเช่นแกง ส้มต้มจืดใช้ใบแห้งชงเป็นชามะรุม หลีกเลี่ยงการบริโภคในปริมาณมากเกินไป หรือในสตรีมีครรภ์เพราะอาจส่งผลต่อฮอร์โมน มะรุมถือเป็นพืชที่มีประโยชน์รอบด้านหากบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพในระยะยาว